นอกจากนี้นะคะล่าสุดวันนี้ทางด้านของกรมศุลกากรภาคที่ 4 นะคะได้มีการแถลงข่าวการบุกจับบุหรี่และก็เหล้านะคะหลบหนีภาษีมูลค่ากว่า 8 ล้านบาทค่ะ จากการที่กรมศุลกากรนะคะได้มีการเน้นนโยบายสำคัญในเรื่องของการเร่งรัดปราบปรามสินค้าลักลอบและก็หลีกเลี่ยงอากรข้อห้ามข้อจำกัดเพื่อสร้างความเป็นธรรมทางการค้าและก็การจัดเก็บภาษีนะคะและก็ป้องกันเรื่องของปัญหาสังคมและสิ่งแวดล้อม ล่าสุดนะคะทางด้านนายพัชระอนันตศิลป์อธิบดีกรมศุลกากรก็ได้มีการสั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะและก็ท่านรองอธิบดีกรมศุลกากร วางแผนร่วมกับผู้อำนวยการสำนักศุลกากรภาคที่ 4 นะคะสั่งการให้เจ้าหน้าที่ค่ะเข้าไปสืบสวนนะคะแล้วก็ปราบปรามเรื่องของการลักลอบนำสินค้านะคะหลบเลี่ยงหนีภาษีเข้ามาในประเทศไทย โดยก่อนหน้านี้นะคะเมื่อวันที่ 25 มีนาคมที่ผ่านมาเจ้าที่ศุลกากรได้ร่วมกับเจ้าที่สรรพสามิตภาคที่ 9 และก็สรรพสามิตจังหวัด songkhla รวมถึงตำรวจภูธรหาดใหญ่ร่วมกันนำหมายค้นของศาลจังหวัด songkhla เข้าไปตรวจค้นสถานประกอบการนะคะบริเวณถนนนิพัทธ์สงเคราะห์ 1ในอำเภอหาดใหญ่จังหวัด songkhla ค่ะโดยผลจากการตรวจค้นเจ้าที่สามารถตรวจยึดนะคะบุหรี่ต่างประเทศนะคะไม่ติดอากรสแตมป์ได้จำนวนกว่า 700,000 มวนรวมไปถึงสุราและก็ไวน์ต่างประเทศเป็นจำนวนมากที่ไม่พบว่ามีการปิดอากรสแตมป์นะคะมูลค่าของกลางนะคะรวมในครั้งนั้นเนี่ยกว่า 3,600,000 บาท นอกจากนี้เมื่อวันที่ 26 มีนาคมที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่นะคะยังได้มีการเข้าไปตรวจค้นรถยนต์ รถกระบะตอนเดียวนะคะในพื้นที่ของตำบลคอหงส์อำเภอหาดใหญ่จังหวัด songkhla ค่ะซึ่งจากการตรวจค้นเดียวที่บอกว่าพบบุหรี่นะคะต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อจอห์นแบล็กหรือว่ายี่ห้อแอตโตรค่ะไม่ติดอากรสแตมป์เช่นเดียวกันนะคะมูลค่านะคะกว่า 5 ล้านบาท ซึ่งขณะเข้าตรวจค้นนะคะเจ้าหน้าที่บอกว่าไม่พบหลักฐานการผ่านพิธีการทางศุลกากรเจ้าหน้าที่ได้มีการตรวจยึดของกลางทั้งหมดนะคะมาเป็นของรัฐแล้วก็จะมีการสืบสวนหาบุคคลที่เป็นเจ้าของนะคะมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปไปฟังเสียงให้สัมภาษณ์ของทางเจ้าหน้าที่กันค่ะ
ผลการตรวจค้นนะครับเราได้พบบุหรี่ต่างประเทศนะครับประมาณ 800,000 มวนนะครับสุราต่างประเทศประมาณ 90 ขวดนะครับที่ไม่มี การชำระภาษีให้ถูกต้องตามกฎหมายนะครับเราจึงทำการยึด สินค้าดังกล่าวนะครับ มาดำเนินการพิจารณาคดีด่านศุลกากรนะครับณ ด่านศุลกากรหาดใหญ่นะครับ ต่อมาเมื่อวันเสาร์นะครับเราก็ได้ รับแจ้งจากสายข่าวอีกนะครับว่ามีการขนส่งบุหรี่ นะครับเพื่อไปจำหน่ายยังจังหวัดชายแดนใต้นะครับ เราก็ได้ทำการวางแผนสกัดกั้นนะครับ จนสำเร็จนะครับได้ จับกุมบุหรี่มาประมาณ1ล้านมวนนะครับ มูลค่าประมาณ5ล้านบาทนะครับรวม2กรณีนี้ก็เราจับกุมได้ มูลค่าของกลางประมาณ9ล้านบาทนะครับ สำหรับด่านที่เป็นด่านพรมแดนถาวรนะครับเราไม่กังวลใจเพราะเรามีเจ้าหน้าที่นะครับที่ มีศักยภาพนะครับในการตรวจค้นอยู่แล้วนะครับ การลาดตระเวน ต่างหากที่จะเป็นสิ่งที่เป็นข้อจำกัดนะครับในการ ปราบปราม การลักลอบสินค้าประเภทนี้ครับ เป็นถ้าประเมินก็คือความเสียหายทางด้านเศรษฐกิจนะครับ จริงๆบุหรี่เหล่านี้เนี่ยจำเป็นจะต้องเสียอัตราภาษีมีอัตราภาษีที่สูงนะครับ รัฐก็จะได้เม็ดเงินนะครับในการพัฒนาประเทศมากนะครับแต่ว่าเนื่องจาก พวกนี้ เป็นการลักลอบโดยไม่ได้ชำระค่าภาษีอากรนะครับจึงเป็นความเสียหายทางเศรษฐกิจนะครับ มูลค่าก็น่าจะเยอะอยู่นะครับปีหนึ่งก็อาจจะมากกว่า10ล้านบาทนะครับ กฎหมายรุนแรงครับแล้วก็เจ้าหน้าที่ก็ทำงานอย่าง เข้มข้นมาตลอดนะครับแต่เนื่องจากว่าผู้ประกอบการเนี่ย ไม่ยอมเข้าสู่ระบบให้ถูกต้องนะครับเป็น เรื่องที่เราอยากจะร้องขอเหมือนกันให้ผู้ประกอบการที่ดำเนินการธุรกิจเหล่านี้นะครับ ให้ลดละเลิกนะครับแล้วเข้ามาสู่กระบวนการอย่างถูกต้องนะครับเสียค่าอากรเสียภาษีให้รัฐเราจะได้จำหน่ายได้อย่างถูกต้องนะครับแล้วก็ ยังจะมีเรื่องสุขภาพประชาชนด้วยนะครับถ้าเป็นบุหรี่ปลอมก็ยิ่งมีความเสียหายทางด้าน สังคมด้วยนะครับ